มีปลาหมึกในตู้เย็นน่ะเดี๋ยวกูไปทำกินก่อนนะ
อย่า
แต่กูอยากกินน่ะ
มึงก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามึงทำปลาหมึกอะ
รอบนี้มันจะเปลี่ยนไป
มึงทำมากี่ครั้งแล้ว ทุกครั้งที่มึงทำมึงก็จะเซ็งมึงจะไม่เข็ดอีกวะกูถามจริงเหรอ
มึงเชื่อกูดิรอบนี้จะไม่เหมือนเดิม
รอบนี้มันจะต่างจากครั้งก่อนยังไงวะ
มึงปล่อยกูไปทำเถอะชีวิตกูกูเลือกเองกูไปทำกินแล้ว
กลับมาแล้วลูก
สวัสดีครับแม่ เย้
ก็บอกแล้วไง